อ่าวันนี้นะคะ จะมาดูความคืบหน้าของน้อง ไลทอป ซึ่งปลูกมาครบปีแล้วนะ อันนี้อาทิตย์หนึ่งไม่ได้รดน้ำ รดอย่างนี้เลยนะคะ ทุกครั้ง เพราะว่า ไม่รู้รดยังไงก็รดอย่างนี้แหละ รดน้ำแล้วก็ให้ยาบ้างนะคะ จะเห็นว่านางน้องเหี่ยวมาก ค่อนข้างเหี่ยวค่ะดูนะ ปีหนึ่งพอดี คราวที่แล้วจำได้ว่าเราซื้อมาอยู่ในพอร์ตวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ครบปีพอดี อาทิตย์หนึ่งก็ให้น้ำครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยวิธีการฉีดฟอกกี้ จะเห็นว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้รดน้ำเลย น้องเหี่ยวมากค่ะ เอ่อ ตายไปทั้งหมด หนึ่งพอร์ตนะคะ ตายไปทั้งหมด ยี่สิบ ต้น อันนี้คือผู้รอดชีวิต นะคะ ยังเหี่ยว ยังเหี่ยว อันที่สมบูรณ์ที่สุดกลายเป็นต้นนี้นะคะ แล้วก็ตายไปหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ เนี่ยตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง ก็จะเลี้ยง เลี้ยงจนกว่า เลี้ยงอันนี้ตายนะคะ น่าจะแห้งมาก เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม ตายน่าสงสารและน่าเสียดาย มากเลย นะคะ ก็ จะเลี้ยงจนกว่ามันจะ เป็นยังไง ก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โห น่าสงสารมากเลย รากนางลึกมาก นะคะ รากนางลึกมากเลย ตายเพราะอะไรก็ไม่รู้ ปัญหาของเดสก์ท็อปมีหลายอย่างมากนะคะ เช่น รับน้ำ รับน้ำมากเกินไปก็อวบ นะ รับน้ำ รับน้ำมากเกินไปก็อวบ รับน้อยเกินไปก็แห้ง อันนี้อวบแล้วก็แตกนะคะ อันนี้แตกแล้วก็รับน้อยเกินไปก็แห้ง เพราะนั้นไม่เคยจะพอดีสักทีเลยนะคะ ชีวิตเขา นี่น้องกบของเรายังมีชีวิตรอดอยู่ อ้าแล้ว อาซา อันนี้ น้องก็กำลังจะมีน้องหรือเปล่า หรือว่าจะมีลูกนะคะ หรือว่าจะออกดอก จึงรอดูกันต่อไปนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้น เขาบอกว่าห้ามโดนตรงกลางแต่ข้าพเจ้าโดนหมดทุกอย่างนะคะ อยากโดนอะไรก็โดนค่ะ โดนให้หมดนี่ คืออาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งนะ รดน้ำอย่างนี้เลยนะคะ รดน้ำอย่างนี้เลย นี้เลยทุกครั้งเลย ไม่ได้สนใจอะไรใยดีอะไรเลยนะคะ รด รด รดไป นี่รดแค่นี้พอ พอละ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะเน่าไหม มันจะหายไปจากโลกนี้ไหม นี่นะคะ อันนี้ยังสดใสมากนะคะ อันนี้ ไม่ต้องลดหรอก เพราะว่ายังไม่แห้ง นี่ อันไหนแห้งก็ลดนะคะ อันนี้นี่ภูมิใจมากเลยนะคะ เวลาเราทำความสะอาดนางเราก็จะใช้พู่กัน ปัดตกแต่งนางนะคะ ตายไปหนึ่งแต่เราก็ ยังมีอะไรให้ชื่นชมเยอะแยะมากมาย อันนี้คือผู้รอคอยวันตาย <laughs> แห้งไม่มีที่ดีเลย แห้งแห้งแห้งไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่าแต่เราก็เลี้ยงดูเขาไปนะ อันนี้ก็แห้งนะคะ แถมยังแตกและมี เหมือนจะมีโรคด้วยนะคะ เหมือนสนิมขึ้นอ่ะ อันนี้ใส่ยานะคะ ใส่ยา กันไว้ กันลา นี่ค่ะจบแล้วนะคะ รอดชีวิตได้ หนึ่งปีนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะครั้งหน้า วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย